วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของพี่จุ๊บนะคะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้กับพี่จุ๊บของเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
นอกจากจะเป็นวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ยังเป็นวันเกิดของพี่จุ๊บนะครับ
ลมแรงมากเลย ขอเสียงปรบมือให้กับพี่จุ๊บอีกทีนึงขอให้มีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ เป่าเป็นพิธีก็ได้เพราะเราตั้งใจ
โอเค
โอเค
ขอบพระคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าในสู่ช่วง ลำดับพิธีต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็คือฟังเพลง